อายุ 50 ปีทำหน้ามาทั้งหมดไม่สามารถที่จะรวมได้นะคะ แต่สามารถบอกให้คุณผู้ชายรู้ได้ว่าการที่ผู้หญิงจะมีหน้าที่สวยมันคือเสน่ห์นะ และผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ดูแลนะคะ พี่ดาด้าจะไม่ใช้คำว่าทำหน้าเนาะ ก็คือการสร้างการสะสมนะคะ แล้วก็การ maintain การดูแล การทำให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้ภาษาเขียนนะพี่ดาก็จะแปลเป็นในด้านที่มันส่งเสริมให้เรารู้สึกดีแล้วกันนะคะ คือวันนี้เราไม่ได้ไปบูลลี่ใครนะคะว่าไปทำหน้ามาไปศัลยกรรมมาหมดไปเยอะสิถึงได้หน้าตาดีหรือว่าดูเด็กขนาดนี้นะคะสำหรับพี่ดาด้านะคะ อยากจะส่ง mindset เนี้ยให้กับน้องๆ หรือว่าเพื่อนใหม่ หรือว่าคนรุ่นเดียวกันรู้เลยนะคะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดอะค่ะไม่ใช่เราเริ่มดูแลตัวเองหรือว่า ใจร้อนที่มีเงินแล้วค่อยดูแลค่ะ คือการที่เรามีรายได้มีเงินเข้ามานะคะ ในการ ใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ให้แบ่งออกเป็น 10% สำหรับพี่ดาด้านะคะ 10% เนี่ยจะจ่ายให้กับตัวเองก่อนเสมอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปา หรือว่าการดูแลการซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เข้ามาใช้นะคะ แต่ว่าต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเรื่องศัลยกรรมพี่ไม่มีนะคะ ทั้งหน้าเนี่ยไม่มีศัลยกรรมนอกจากการจัดฟันนะคะ การจัดฟันก็ถือว่าเป็นการปรับเรื่องของรูปหน้าแล้วก็โครงหน้า ดังนั้นถ้าเราเลือกว่าเวลาที่เรามีรายได้ แต่แล้วเวลาไม่มีล่ะ เวลาที่รายได้เดือนนั้นมันไม่ได้เยอะนะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ ให้สร้างนิสัยใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็ดูแลผิวหน้าของคุณด้วยผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้าของคุณค่ะ แล้วให้จ่ายเงินกับการปรับรูปหน้าไปเรื่อยๆ ทุกอย่างต้องไปควบคู่กันนะคะ ไม่หักโหมทีเดียว ไม่เบียดเบียนส่วนที่เป็นเงินที่ไม่ควรนำมาใช้อะค่ะ ให้เอามาใช้อันนี้บอกไว้นะ อาจจะเป็นไอเดียให้กับทุกคนก็ได้นะคะ ว่าหน้าเราน้อยๆเนี่ยบางทีคุณจ่ายหรือว่ารอจ่ายทีเดียวเลยไปทีเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ทันหรืออาจจะใช้เงินมากไปกว่าการที่เราค่อยๆดูแลค่ะ มันก็จะแฮปปี้มากกว่านะคะ ลองเอาไปทำดูนะ ถ้าอยากจะดูแลผิวหน้านะคะ ก็ให้เริ่มที่แบ่งสัก 10% นะคะ เราจ่ายเรื่องของการกินการเที่ยวการดื่มเนี่ย หรือว่าการที่ใช้จ่ายไปในทางที่สุรุ่ยสุร่ายอย่างอื่นนะเยอะกว่าการที่ pay yourself first นะคะ ให้จ่ายให้กับตัวเองก่อน คุณจะมีความสุขมากนะคะดาด้าสอนหน้าเด็กคุณดีมีสมองค่ะ ก็วงเล็บอะไรนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะ แต่ค่อยๆเริ่มนะคะ เริ่มวันนี้เลยค่ะ